สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่จบไม่สิ้นนะคะสำหรับสาวแอนชิลีสกอตเคมิสค่ะ ซึ่งเธอเองเนี่ยก็เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นางงามที่มาพร้อมกับคอนเซปต์หรือว่าแคมเปญก็คือ Real Size Beauty Hashtag Real Size Beauty นี่แหละค่ะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยกลับมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมั่นใจขึ้นสง่างามขึ้นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ รวมถึงรักหุ่นของตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นล่าสุดค่ะวันเกิดคุณปุ้ยปิยาพรกรรมการผู้จัดการบริษัท พี เอ็น Global จำกัดนะคะ ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยซึ่งลูกสาวอย่างแอนชิลีค่ะก็ได้มีการยกเค้กไปร่วมงานด้วย แต่ว่าเธอเองก็โดนแคปภาพไปแซะรูปร่างอย่างหนักในกลุ่มแฟนคลับนางงามนะคะ เมื่อวานค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการรายงานว่าสาวแอนชิลีสกอตเคมิสเนี่ยซึ่งอย่างที่ทราบกันดีเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียใช่ไหมคะ รูปร่างของเธอเนี่ยจะสง่างามแบบผ่าเผยนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าไม่ใช่อะไม่ถูกตานะคะ ก็เลยตกเป็นประเด็นของการบูลลี่ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของรูปร่างอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มนางงามใน Facebook Facebook หนึ่งค่ะ ที่มีกลุ่มสมาชิกร่วมๆกว่า หนึ่งจุดแสนคนนะคะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ก็ได้มีการตั้งกระทู้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่มีผู้ใช้ Instagram รายหนึ่งเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงบูลลี่ ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงด้วยนะคะ บอกว่าตัวจริงคุณแอนเนี่ยตัวใหญ่มาก น่ากลัว ในขณะที่สาวแอนชิลีค่ะ พอได้เห็นข้อความดังกล่าวใช่ไหมคะ เธอเองก็ได้มีการตอบกลับการแสดงความคิดเห็นของผู้ใช้ Instagram รายนั้นค่ะว่า ลืมว่าแอนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะ ผู้ใช้ Facebook หลายคนนะคะ ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์เนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ระบุว่าบางคนเนี่ย วิจารณ์จนลืมไปว่าคนที่โดนเขาก็มีความรู้สึก หลายคนบอกว่าแค่พูดขำๆอ่ะ แต่คนโดนบางทีเขาไม่ขำไง มันคือรูปร่างหน้าตาของเขา ถ้าเขามั่นใจก็คือจบปะ จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาทำไม แล้วก็มีสมาชิกผู้ใช้ Facebook เข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายการเลยนะคะ รวมถึงมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งระบุว่า เมื่อไหร่หน้าที่คนน่ารังเกียจแบบนี้เนี่ยจะหมดไปสักที ตามแซะตามจิกกัดแบบไม่เลิกราการประกวดเนี่ยจบไปนานแล้ว โลกนี้ก็ไม่มีอะไรดั่งใจไปซะทุกอย่างหรอก ความเป็นมนุษย์เนี่ยควรจะมีบ้าง จะเหยียบย้ำซ้ำเติมไปถึงไหน จิตสำนึกความเป็นคนเนี่ยจงมีบ้าง แอนเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง เห็นหลายคนเนี่ยโพสต์หลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเห็นแล้วก็สงสารแอนขึ้นมาจริงๆ ก็นึกถึงใจเขาใจเราอะนะคุณผู้ชมขา ก็เรียกได้ว่าการบูลลี่เนาะในสังคมไทยมันก็ยังกลายเป็นเรื่องราวที่เหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่คุณลองกลับกันสิคะว่าถ้าเป็นคุณน่ะแล้วคุณโดนแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกยังไง แล้วยิ่งเป็นคนที่มีคนโฟกัสเยอะด้วยแล้ว เป็นถึง Miss Thailand World ด้วยแล้ว คุณจะทำยังไง แล้วคิดคิดว่าตัวเองเนี่ยมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง หลายๆคนก็รู้ดีค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรเป็นส่วนไหน แล้วหลายคนก็ยังอยากที่จะได้รับโอกาสก็เช่นเดียวกับเธอนะคะ ก็อยากจะให้เห็นใจตรงนี้ด้วย มันไม่ได้มีใครดีไปกว่าไปกว่าใครสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความเป็นมนุษย์เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่ กำลังประสบพบเจอนะคะกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะมันไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปทั้งหมดสักร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะผู้ชมคะก็อยากจะให้เรื่องของการบูลลี่เนาะฝากไปนิดนึงค่ะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม